โรคแมวข่วนเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยต้องแยกให้ออกระหว่างโรคแมวข่วนกับการที่เราถูกแมวข่วนทั่วไปนะครับ การถูกแมวข่วนทั่วไปก็คือ ก็แค่แมวข่วนนะครับ แต่โรคแมวข่วนเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Bartonella henselae นะครับ ซึ่งตัวเชื้อเนี่ยจะอยู่ในหมัดแมวเป็นหลัก แล้วก็เวลาที่น้องแมวเนี่ยไปแต่งตัวนะฮะ แต่งขนอะไรของเขาเนี่ย ขี้ของหมัดแมวซึ่งมีเชื้ออาจจะไปอยู่ตามซอกเล็บ เวลาเขามาข่วนเราเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็จะเข้าสู่บาดแผลได้ครับ แมวจะไม่แสดงอาการป่วยเลยนะครับ ลักษณะของเขาจะเหมือนแมวปกติขี้เล่นอะไรเหมือนปกติครับ ถ้าเราพาน้องแมวไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพเป็นประจำอาจจะช่วยคัดกรองได้ส่วนหนึ่ง ตัวเลขผู้ป่วยโรคแมวข่วนจริงๆเนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีการจดบันทึกนะครับ เนื่องจากโรคนี้ไม่ได้อยู่ในระบบการรายงานโรคของกระทรวงสาธารณสุข แต่ข้อมูลที่น่าสนใจจากนักวิจัยนะครับ มันชี้ชัดเจนเลยว่าแมวในกรุงเทพเนี่ย 16% มีเชื้อตัว Bartonella henselae อยู่ในร่างกายนะครับและ 32% เนี่ยเคยสัมผัสเชื้อมาก่อน ซึ่งอันนี้แสดงชัดเจนว่าเชื้อมันวนเวียนอยู่รอบตัวเรานะครับ ในต่างประเทศจะมีรายงานถึงโรคที่เกิดจากเชื้อในกลุ่มเดียวกันนะครับ ตัวแรกคือ Bartonella quintana ทำให้เกิดโรค Trench นะครับ หรือไข้ Trench ซึ่งจะเป็น ผู้ป่วยจะมีอาการไข้ 3-4 วันนะครับ เป็นหายๆ กินระยะเวลาเป็นเดือน กับอีกตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะมีความรุนแรงสูงกว่าคือ Bartonella bacilliformis นะครับทำให้เกิด โรคแคเรียนนะครับยังไม่มีชื่อไทยตัวนี้มีอัตราการตายค่อนข้างสูงครับอาจจะถึง 40% ได้เลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่หมอบอกว่าโรคนี้มันอาการคล้ายๆเหมือนแมวข่วนและติดเชื้อทั่วไปธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยจำนวนหนึ่งอาจจะละเลยแล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจตรงนี้มากนักครับ ดูไม่แตกต่างจากแมวข่วนทั่วไปเลยครับ หลังจากที่โดนแมวข่วนประมาณอาจจะ 2-3 วันถึง 14 วันนะครับ จะมีตุ่มหนองขนาดเล็กๆ 3 4 5 มิลนะครับตามรอยตามแนวที่แมวข่วน หลังจากนั้นผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการไข้สูงนะครับ และอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองบวมโต บริเวณอวัยวะที่ถูกข่วนนะครับ โดยทั่วไปอาจจะหายได้เองนะครับ แต่ก็จะมีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่อาการมันจะพัฒนาขึ้นไปรุนแรงขึ้นนะครับ เช่นบาดแผลนะครับอาจจะมีตุ่มนูนและมีเส้นเลือดฝอยเจริญเติบโตเป็นจำนวนมากเป็นตุ่มนูนสีแดง อาจจะอยู่ทั้งผิวหนังแล้วก็อวัยวะภายในได้ด้วยครับ ผู้ป่วยอีกส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งอาจจะเป็นจำนวนน้อยนะครับ แต่ก็พบได้คืออาการแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ เยื่อบุหัวใจอักเสบ หรือเยื่อบุตาขาวอักเสบ อันนี้เจอได้ครับ อย่างที่หมอเรียนไปแล้วว่าไอ้แผลตุ่มตรงนั้นนะแผลที่เป็นหนองตามรอยข่วนเนี่ยมันอาจจะหายได้เองหรือใช้แค่ยารักษาแผลสดทั่วไปนะครับ แต่ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนต่อมน้ำเหลืองบวมโต หรือว่าเป็นตุ่มแดงที่มีเส้นเลือดฝอยที่หมอบอกไปเนี่ยอาจจะต้องให้ยาปฏิชีวนะช่วยรักษานะครับ ซึ่งอาจจะกินเวลา 2-3 เดือนเลยทีเดียวครับ ขออนุญาตแบ่งเป็น3ส่วนคืออย่างแรกคือในตัวคนเวลาไปเล่นกับน้องแมวเสร็จแล้วเนี่ย ฝึกให้เป็นนิสัยเวลาเล่นสัมผัสกับแมวให้ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ เมื่อโดนข่วนทำความสะอาดบาดแผลใส่ยาใส่แผลสดทั่วไปครับข้อที่2ที่ตัวน้องแมวนะครับมันพาไปหาหมอเป็นประจำนะคุณหมอประจำตัวน้องจะได้ดูตรวจดูสุขภาพ แล้วก็กำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับส่วนที่3อันนี้สำคัญมักจะละเลยนะครับทาสแมวทั้งหลายแหละที่เลี้ยงแมวเนี่ยก็จะมักจะสงสัยเอ๊ะ ทำไม ใส่ยากำจัดเห็บหมัดแล้วมันไม่หายสักทีนะครับอันนี้ต้องเข้าใจวงจรชีวิตของหมัดแมวก่อนนะครับวงจรชีวิตมันจะคล้ายๆยุงครับเป็นไข่เป็นตัวหนอนเป็นดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็มวัย ซึ่งตัวหมัดแมวเนี่ยระยะของดักแด้ของอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานถึง 8-9 เดือนเลยทีเดียวเพราะช่วงหนึ่งของชีวิตมันเนี่ยมันจะลงไปอยู่ที่สิ่งแวดล้อมอยู่ตามพรมตามสนามหญ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากำจัดหมัดแมวบนตัวแมวแล้วเนี่ย ดูแลเรื่องตรงสิ่งแวดล้อมด้วยอาจจะดูดฝุ่นเป็นประจำก็จะดูดเอาไอ้ตัว ดักแด้ของเขาออกไปด้วยครับ3ส่วนนะครับที่คนที่ตัวแมวแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับ สำหรับโรคแมวข่วนนะครับฟังชื่อดูอาจจะแค่แมวข่วนแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมออยากจะขอความร่วมมือนะขอร้องแฟนๆรายการนะครับถ้าดูแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ช่วยกันส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับทาสแมวให้กับคนที่พวกเรารักนะครับถือเป็นการติดอาวุธทางปัญญาเอาไว้สู้กับโรคติดเชื้อทั้งหลายแหล่ครับขอบคุณครับ